ค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่งานแต่งของเพื่อนเราค่ะ เพื่อนฝน วันนี้เราก็มีเพื่อนมากันหลายคนนะคะ มีมาเอกค่ะ เกิดค่ะ นี่ค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้มาเนี่ย อ่า นี่เกิดเกิดค่ะ แล้วก็เพื่อนเคของเรานะคะ ตากล้องค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้มาในงานนี้นะคะ ถือว่าแย่มากค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจนัดเพื่อนมานะคะ เพื่อนไม่ว่าจะติดธุระอะไรก็ตามแต่นะคะ วันนี้เราต้องเคลียร์ตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้มางาน
แต่ถ้าติดประชุมไม่เป็นไรติดประชุมไม่เป็นไรนะไม่มาไม่เป็นไรติดประชุมไม่เป็นไร
ค่ะก็งานผลกับข้าวอร่อยมากอิ่มมากค่ะ ก็นักดนตรีร้องเพลงเพราะมาก
เอาเข็มขัดมาไม่พอวันนี้
ก็อันนี้จะเป็นมุมเจ้าสาวแล้วค่ะกำลังวุ่นวายอยู่กับการถ่ายรูปนะคะ สวยมากเจ้าสาวเราดู สวยราศีจับมาก
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
อันนี้จะเป็นคู่ต่อไปนะคะ ปีหน้า coming soon ค่ะ